Chippo หนึ่งเก้าสาม ตอนวันพีชกาว ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เขาคือโจรสลัดผักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ครูใหญ่โรเจอร์
อยากได้สมบัติเหรอ <laughs> ฉันเอาไปเก็บไว้ที่สุดขอบโลกแล้ว สุดยอดสมบัติวันพีชมงคล มันอยู่ที่นั่นแหละ แน่จริงก็หาให้เจอดิ กิ้วกิ้ว
ยุคสมัยแห่งโจรสลัดผักได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
เฮ้ยลูกชิ้นร่วงมาจากไหนวะ นี่มันผลปีศาจใช่ไหม ผลปีศาจที่กินแล้วจะมีพลังวิเศษ แต่ต้องแลกมาด้วยการที่จะต้องถูกทะเลเกลียด เราจะมีพลังวิเศษแต่ว่ายน้ำไม่ได้ มันจะคุ้มไหมถ้าเรากินเนี่ย เฮ้ยคุ้มดิ มีพลังวิเศษจะทำอะไรก็ได้ แล้วเราก็จะออกทะเลไปเป็นโจรสลัดผัก
ชั่ว
เออใครแทงกู
มึงจะเป็นโจรสลัดผักเหรอไอ้ขาว พอดีเลยเพราะกูคือนักล่าโจรสลัด มีชื่อว่าโยโลโซ
ไอโยงโลโซ แต่ตามเนื้อเรื่องแล้วมึงต้องเป็นเพื่อนกูนี่หว่า
หุบปากไอ้โจรสลัดผัก แทงหมดไม่สนลูกใคร
เอื้อบทกูน้อยจัง
ลาก่อนขาวฟี่ วันนี้ฆ่าลูฟี่ไปสามตัวแล้ว ได้ค่าหัวมาเพียบ ดักรอข้างๆผลปีศาจเนี่ยแหละ เดี๋ยวก็มีลูฟี่ตัวใหม่มา โซโลนั่นโซโลใช่ไหม ไม่ใช่ ข้าคือโยงโลโซ โอ้นี่มันนักล่าโจรสลัดผักในตำนาน หล่อจังเกิดมาเพิ่งเคยเห็น กูไปมี เอฟ ซี ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ หนูคือนามิโป๊กเป็นต้นหนเรือ ตายซะเถอะไอ้ปีศาจทะเล แทงหนูทำไมหนูเป็นนางเอก นี่นางเอกเหรอ ไม่มีตัวอื่นแล้วเหรอ ใช่พี่ เราต้องเดินทางด้วยกันเพราะงั้นใจเย็น
โอ้โห อะไรวะเนี่ยรสชาติไม่ได้เรื่องเลย
ๆ ฮะ
รู้งี้กูเก็บหอยหลอดกินเหมือนเดิมดีกว่า
เฮ้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่กูพลาดได้ไงเนี่ย เพราะมึงแท้ๆเลยไอ้นามิโป๊ก นี่มึงกินไปแล้วใช่ไหม
ใช่ รสชาติบัดซบมาก
โถไอ้โกรธฟี่
ทำไมอ่ะ มึงจะกินด้วยไหม
ฮะมากินด้วยกันได้เหรอวะ
ทำไมจะไม่ได้ ลูกตั้งใหญ่กูกินคำเดียวก็พอแล้ว
เออว่ะ ไอ้นามิโป๊กมึงจะกินด้วยไหม กินด้วยดิ รสชาติมันเป็นไงบ้างวะโกรธฟี่
เลวบัดซบ
เอาเลยกินเลยโตๆกันแล้ว ไม่เกี่ยวกับการโตด้วยเหรอ งาบงำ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 อือหือเป็นไงบ้างโซโลโยง รสชาติเหมือนเลียหมาที่เพิ่งฉีดวัคซีน มันเป็นรสชาติแบบไหนวะ อ่ะมือลองกินเอง งับ โอ้ เป็นไงมั่ง หมาที่ฉีดวัคซีนแล้วมันมีรสชาติงี้นี่เอง เฮ้ยมึงโยนทิ้งแบบนั้นเลยเหรอ มันจะไม่เป็นไรเหรอวะ ก็หนูอิ่มแล้วอ่ะ เดี๋ยวมันก็มีใครเก็บไปกินอีกหรอก ใครจะกินก็เรื่องของเขา เฮ้ยโกรธฟี่ ตอนนี้มีความรู้สึกไงมั่งอ่ะ
รู้สึกไม่ค่อยเจริญอาหารเลยว่ะ อยากจะเข้าห้องน้ำ
ความรู้สึกแบบอื่นสิ นี่มันผลปีศาจนะเว้ย
เอิมบอกไม่ถูก แล้วมันเป็นผลปีศาจอะไรอ่ะ
ผลซั่วๆผลซั่วๆ
ฮะผลอะไรนะ เฮ้ยเริ่มรู้สึกแล้วเริ่มรู้สึกแล้ว
รู้สึก
ยืดยืดแต่ยืดยืดเหมือนตอนเนี้ยทั้งตัวเป็นยาง
เฮ้ยเจ๋งดีนี่มันผลในตำนานเลยนะไหนมึงเราต่อยกูดิ
ได้เหรอ
เออต่อยมาเลยแต่ว่ายืนอยู่ตรงนั้นนะ
มึงแน่ใจนะโซโลโยง
มึงก็อย่าต่อยแรงดิต่อยเบาๆอ่ะซ้อมๆอ่ะทำเป็นป่ะไอ้นี่พอบอกให้ต่อยก็จะเอาตายตลอด
คลิคลิเอาเลยนะ
เบาๆนะเว้ย
เออรู้แล้วเกียร์สาม มึงยิงกูทำไม
ก็มึงตะโกนว่าเกียร์สามทำไมล่ะกูบอกว่าให้ต่อยเบาๆเอามาอีกทีถ้ามึงเกียร์สามอีกกูจะยิงด้วยกระสุนจริง
โซโลจักรวาลไหนว่าใช้ปืน
จักรวาล Chippo หนึ่งเก้าสามเนี่ยแหละ
โอเคจะต่อยแล้วนะหนึ่งสอง โอ้พระเจ้าเอาเรื่อง
ต่อยหนูทำไมอ่ะเฮ้ยยังโหดขอโทษหนูเดี๋ยวนี้เลยเฮ้ยเรื่องแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอกก็พี่ไม่ใช่คนโดนนี่
เอื้อ
นี่เป็นไงล่ะแจ๋วว่ะกูก็ทำได้ใช่ไหมเนี่ย
น่าจะได้แหละเพราะกินลูกเดียวกัน
งั้นแปลว่าเราออกล่าสมบัติโดยไม่ต้องมีไอ้โกรนฟรีก็ได้
อ้าวทำไมทำงานน่ะแล้วตอนนี้พวกมึงก็ว่ายน้ำไม่ได้แล้วด้วย
กูมีห่วงยางพันเอวอยู่เนี่ยมันเป็นแค่ผ้าคาดพี่
ในที่สุดเราก็มาร่วมเดินทางกันได้นะโซโลโยง
ก็ไม่ค่อยเต็มใจนักหรอก
ทำไมอ่ะ
ค่าหัวไอ้ลูฟี่สามตัวแรกมันยังน้อยอยู่นี่ก็รอให้มึงมีชื่อเสียงโด่งดังค่าหัวเยอะๆก่อนแล้วค่อยเชือดทีเดียว
มึงลงเรือกูไปเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยนี่มันเรือหนู
อ้าวเหรอเรืออะไรนะ
ใช้ Going Merry ป่ะเปล่านี่เรือ Going Hell Surely Going Hell Surely ชื่อเพราะว่ะแปลว่าอะไรวะไปลงนรกแน่นอน
ให้กูยกเลิกไม่ล่าสมบัติและขอลงเรือก่อน
มันช้าไปแล้วโกรนฟี่เรือเราอยู่ห่างฝั่งเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่เมื่อไหร่วะนานแล้วแน่จริงก็โดดลงน้ำไปดิแต่อย่าลืมนะว่ากินผลปีศาจกันแล้วทุกคนโกรนฟี่
โซโรโยง เออช่างมันไปลงนรกก็ไปลงนรกเอ้ยหัวเรือมันแปลกๆเปล่าวะ
เออใครออกแบบหัวเรือเนี่ยลักษณะเหมือนเชิญชวนให้คนมามีเรื่องได้ทุกเมื่อเลย
เหมือนเป็นกระดิกนิ้วหาเรื่องใช่ปะ
หนูออกแบบเองพี่เพื่ออะไรวะปกโป๊กนามิโป๊กเออนามิโป๊กออกแบบกระดิกนิ้วเรียกผู้ชาย
งั้นมึงก็ประสบความสำเร็จแล้วล่ะมีผู้ชายหลงมาเลยขึ้นเรือทั้งสองคน
นั่นแหละอย่าหลับกันนะคะคืนนี้
นอกจากพวกข้าเนี่ยมีใครเคยหลงมาขึ้นเรือเองมั้งป่ะฮะไอ้นามิโป๊ก
ก็มีมีฮอกตาเหี่ยวแล้วก็แชงคูดผมแดงฮะขนาดสองคนนี้ยังเสร็จมึงเลยเหรอก็ไม่ยากเท่าไหร่นะหนูใช้ฮาคิราชัน
มึงใช้ได้ด้วยเหรอ
ง่ายจะตายพอใช้ปุ๊บสองคนนั้นก็สลบเลย พวกเรามีสองทางเลือก
เหล่ามาสิ
ทางที่หนึ่งยอมเป็นของมันแต่โดยดีทางที่สองโดดลงทะเลตายไปเลย
ให้มีทางเลือกที่สามอยู่นะ
ทางเลือกที่สามเหล่ามาสิ
ลุมตืบมันแล้วจับมันโยนลงทะเลไปเลย
เป็นความคิดที่ดีมากหนูได้ยินนะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอฮาคิราชัน
กูไม่อยากเสี่ยงไหวโยง
โซโลโยง
เฮ้ยตรงนั้นมีเกาะใช่ไหม
ใช่พี่ อ๋อนั่นคือเป้าหมายแรกของเราจะบ้าเหรอนั่นมันเกาะที่เราเพิ่งออกมาเมื่อกี้เอ้าแล้วทำไมหันหน้าไปทางเกาะล่ะเรือหนูมันแล่นถอยหลังพี่มันไม่ได้แล่นไปข้างหน้าเพื่อ มันเป็นสไตล์ของหนูเอาตูดพุ่ง ถ้างั้นเป้าหมายแรกที่เราจะไปคือหาสมาชิกเพิ่มเกาะไหนก็ได้
ขอนำเสนอ
เสนออะไร
ตอนนี้เรือเรามีกัปตันมีต้นหนเรือแล้วก็มีอะไรอะมืออาชีพอะไรอะ
กูก็เป็นนักล่าโจรสลัดไง
มึงยังไม่เลิกเป็นอีกเหรอ
ใช่กูพร้อมจะฆ่าพวกมึงได้ทุกเมื่อไอ้พวกโจรสลัดผัก
เออนั่นแหละเรายังไม่มีพ่อครัวประจำเรือเลย
มีใครทำอาหารเป็นมั่งกูต้มมาม่าเป็น
ไร้ประโยชน์
มึงก็ใส่ผักกับเนื้อสัตว์ลงไปด้วยดิจะได้มีประโยชน์
กูไม่ได้หมายถึงมาม่ากูหมายถึงมึงน่ะไร้ประโยชน์
เสียจุยโอเคงั้นเราไปหาพ่อครัวกัน
แต่ตอนนี้เริ่มหิวแล้วหาอาหารกินกันก่อน
หายังไงล่ะ
ก็ยืดแขนไปจับปลามาไง
ฉลาดหลักแหลมแล้วหมวกฟางมึงไปไหนเนี่ย
อยู่กับแชงคูดผมแดง
อ้าวแล้วเขาไม่ได้ให้หมวกมึงมาเหรอ
เหอะมาไม่ถึงกูโดนไอ้นามีโป๊กฆ่าไป
หมวกอยู่ในเรือหนูนี่แหละ
นั่นไง
เฮ้ยโกรนฟรีนะมัน
ไอ้ยา นี่คือทหารเรือทุกคนโปรดอยู่ในความสงบ
ทหารเรือมา
ยอมมอบตัวแต่โดยดีพวกเราสัญญาว่าพวกคุณจะปลอดภัยปลอดภัยจากอะไรไม่รู้คิดไม่ทัน เฮ้ยเวลานี้เราต้องสู้ไหม
มึงดูขนาดเรือเขาซะก่อน
บนเรือมีทหารกี่คนหลายคนแล้วกี่คนล่ะก็มีทหารราวๆสองร้อยนาย
โอ้โหขนมาโคตรเยอะเกือบสองร้อยอ่ะ
ใช่ขาดอีกแค่ร้อยเก้าสิบเก้าคนก็จะครบสองร้อยแล้วโอ้ย
เอ๊ะเดี๋ยวนะขาดอีกร้อยเก้าสิบเก้าคนจะครบสองร้อยก็แปลว่าบนเรือมีมันคนเดียวดิ
เออว่า
เฮ้ยงั้นสู้มัน
ได้เลยอ่ะอ่ะคิดจะสู้เหรอหมัดยางยืดเออ ได้ผลไหมนี่ต่อยแล้วเหรอไม่ได้ผลงั้นสามคนพร้อมกันโอ้โหนี่เอาจริงแล้วเหรอดูตัวอย่างปืนกลยางยืด เป็นไงเนี่ยแหละของจริง
ทำไมมันใช้บานยางยืดได้วะ
เมื่อกี้กูเก็บผลปีศาจได้ที่ชายหาดก็เลยเอามากิน
นั่นไงปกโป๊กเพราะมึงทิ้งไม่เป็นที่ในเมื่อเป็นแบบนี้หนูก็ไม่มีทางเลือก
มึงจะทำอะไรปกปก
หนูจะใช้ฮาคิราชันไอ้ยะนามิโป๊กเอาจริง
เฮ้ยมันจะซักเท่าไหร่กัน
ฮาคิราชัน
หลังจากนามิโป๊กได้ใช้ฮาคิราชัน ทุกคนก็ได้จมลงสู่ใต้ท้องทะเล หลังจากนั้นไม่นานนามิโป๊กก็ได้ครอบครองขุมสมบัติของครูใหญ่โรเจอร์ ด้วยตัวคนเดียวไม่ต้องมีลูกเรือ จบแบบไม่มี อี พี สอง ถ้าสมมติโลกนี้มีผลปีศาจจริง คุณเลือกที่จะกินผลอะไร เพราะอะไรครับ?